สวัสดีครับ ผมปลื้มขาแดน SPD ไปเจอ เข็มขัดของ Masked Rider Ex-Aid มานะครับ ก็เลย เอา Ex-Aid มาก่อน การแชทยังไม่เจอนะครับ ไม่เจอการแชทเลยเอาเข็มขัดไปดูก่อน มันจะมีลูกเล่นหรือเปล่านะ อันนี้ถ้าสมมติถ้าแบบว่าเราไม่ได้ใส่ทาน อันนี้ไปเจอที่ร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ โอ้ มือสองก็ สภาพดีมากนะครับ ดีมากเลยนะ การแปลงร่างก็ยกคันโยกอันนี้ขึ้นมา ปั๊บนี่ อุ้ย บางคนจะมันจะบอกยังใหม่อยู่เลยพี่ จะเก่าได้ไง สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะนี่ สวยเลยนะครับ ถ้าหากระชัดได้เราจะเล่นให้ดูนะนี่โอ้โหสภาพสวยนะท่านผู้ชม ภายในนะครับก็จะเป็นแบบ เหมือนหน้าปัดตรงนี้ สมมติเราใส่กระชัดนะครับ จะมีหน้าปัดขึ้นมาเป็นรูปเห็นไหม เห็นนิ้วผมไหม เดี๋ยวพอสอดเห็นไหมจะมีนิ้วให้เห็นเลยถ้าเราสอดตรงนี้ ข้างๆมีสอดนะครับ เราใส่นิ้วลงไปปุ๊บนี่จะเห็นนิ้วเลยเห็นไหม แล้วตรงนี้เป็นกระจกนะครับเป็นกระจกเป็นกระจกข้างในแต่เราจะให้เข้าไปได้แต่มันจะเห็นตรงนี้เลยนะครับผม นี่ใครสามารถไปหาดูร้าน ญี่ปุ่นมือสองนะครับ นี่ซื้อจากพยุหะนะครับไปหาจากพยุหะเจอ นะครับเดี๋ยวจะหาซื้อกระชัดนะครับแล้วก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่โอ้โหของสวยนะ ผมว่าน่าเป็น ของแท้นะครับ CDM แน่นอน เคยเห็นวิซ่า CDM พี่ยังเดี๋ยวพี่เอาให้ดูเลยเพราะตอนนี้พี่มีสามเข็มขัดเลยนะครับ โฮเซ่หนึ่งอันเนาะเดี๋ยว รอสักครู่นะ ขอตัดสักครู่หนึ่งอันนี้ก็เอาแค่สามเข็มขัดก่อนนี่อันนี้เข็มขัด ของ โฮสสวิตช์อยู่ตรงนี้
ゴーストドライバー。
เสียงก็ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นวิซาร์สวิตช์ไปอยู่ตรงไหน ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวขอกดตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ก็เสียงประมาณนี้แหละ นะครับ อันนี้ไม่รู้สวิตช์เปิดอยู่ตรงไหนนะ หายากมากเลยครับ อันนี้ นี่ครับก็เป็น CSM นะ อันนี้ CSM ของแท้นะครับ 100% แล้วก็ CM อันนี้ของแท้นะครับ มีไอคอนอยู่ด้วยเดี๋ยวเอาให้ดูไอคอน นี่ไอคอนนะ ก็ประมาณนี้นะครับของ TSM นะครับ CM มีอยู่3เข็มขัดแล้วก็ CM ของโพสอันนึงเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ขอตัด นี่ครับของโพสซี่นะครับ สวิตช์พร้อมไหม อันนี้มีสวิตช์พร้อมครับ แต่สวิตช์ยังไม่ครบ แล้วก็จะมีอันนี้ไอคอนพร้อม แหวนพร้อม แต่แกชัดไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวต้องหาแกชัดเพิ่มนะฮะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ